ยิงหัวเลยอิ่มอ่ะและจีก็มาดิครับผมอิ่มอะบอกเลยว่าไม่กลัวครับ <laughs> อะไร พูดว่าอิ่มน่ารักและจีก็มาดิครับผมอิ่มอะบอกเลยว่าไม่กลัวครับนะเตนถ้าเตนชนะเกมนี้นะพี่มีอะไรจะให้
อะไร
พี่จะไปอิ่มมือหนึ่ง เอาวะเอาวะอุ้มอิ่มช้าหน่อย แต่ถ้ามาเยอะๆก็ดีแต่เมื่อกี้มันยิงทีเผลอตายห่าเลยเอ้ยอ่าเดี๋ยวมาอย่างเงี้ย อืมอร่อยอร่อยอันนี้บอทปะวะเดี๋ยวพี่เล่นคนเดียวได้เหงามากเลยเตงไม่มาเล่นกับเขาอะ เฮ้ย ข้างหน้าไม่ยิงกันละ อุ้ย ในบ้านมีคนในบ้านมีคนตัวนั้นมีคนแล้วก็บ้านนี้มีอีกคนหนึ่ง อ้าวตายซะละ นี่จะเล่นแง่งเลยน้องถ้ามีระเบิดนะผมจะเคลี้ยงใช่ปะ เอ้ยโอ้โหแม่งโอ้ปืนเลเซอร์นรกมันยิงทันผมได้ไงวะผมยิงหัวมันไปเม็ดหนึ่งแล้วเมื่อกี้อย่างว่านะคนเลงรอ คนเลงรอเสียเปรียบอะแบบมุมมันหันแบบไม่ตรงอะทำคลิปแก้พี่เนมนะครับจะได้แบบไหนครับผมว่ามันยิงผมได้แล้วอ่ะมัน มันดูมันโดงเลยโอ้จะช้าเกินโดนสอยตายคาฟ้านะโอ้โหแล้วแม่งลงตรงนี้ด้วยมึงอย่าหยิบปืนมึงใจเย็นกูเพิ่งเล่นอย่าหยิบปืนอย่าเพิ่งยิง โหแล้วเป็นผมแล้วตายคาฟ้าแล้วมันก็ ผมลืมเปลี่ยนปืนหรือมันเป็นอะไรวะไม่ใช่เปลี่ยนปืนเดี๋ยลืมไปเปลี่ยนไอ้สัตว์เลี้ยงเนี่ย อ๋อลั่นโดนหัวไปน้องคลามอีกตัวหนึ่งนะครับทุกคนเมื่อกี้ผมเห็นมัน อยากกระโดดเลยเมื่อกี้มันมีตัวหนึ่งข้างล่างเลยเดี๋ยวไปปาดแม่งก่อนที่มันมีคนลงกับเรานะผมเห็น เฮ้ย เอาเอาหลับหลับหมอหลับหมอ ผมเดินมาตั้งนานผมไม่เห็นมันนะมันมากลมกลืนนะวะมันอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันแอบมองผมอะมันมันแอบมองผมด้วยเมื่อกี้ผมนึกว่ามัน เอ เอฟ เค พี่ทีมเสียกี่เพชรหรอครับ เอ เค สีฟ้าเสียไปหมื่นสองครับสวัสดีครับพี่ศรราม <laughs> ศรรามก็มาอ๋อมันอยู่ไปทางนู้นผมตามเลยดีกว่าผมจะตามไปยิงมันมันจะไปลงตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ยข้างหน้า โอ้ยผมบอกเลยว่าสายแจมไม่พลาดแบบนี้ยิงกันไป โอ้ยิงไม่ติดเลยวะ โอ้ผมผมกากหน่อยนะทุกคน อ้าวแล้วไอ้ฝั่งนู้นหายไปไหนวะ ไอ้ฝั่งนึงอยู่ไหนอะ เอาเอาลนลนลน อย่าลนน้องอย่าลน เฮ้ยเฮ้ย โอ้ไม่ยิงกันนานจังวะ คนอื่นยิงกันนัดเดียวตาย <laughs> โอ้ยิงกันเป็นชั่วโมง โอ้โคตรหล่อครับทุกคนดูดิครับกี่ศพแล้วเนี่ยสี่ศพแล้วเนี่ยพี่เปิดหน้า stream แล้วจานไม่อ่านเม้นแฟนเลยไม่ไหวเลยว่าผมผมเล่นอยู่ครับ <laughs> อิมอะไรของอิมเนี่ยอิมว่างอนอะไรพี่เนี่ยพี่ทำอะไรผิดดิเอามาตีหัวเลยอิมอ่ะแล้วจีก็มาดิครับผมอิมอะบอกเลยว่าไม่กลัวครับ <laughs> อะไร
อะไรนะ
พูดว่าอิมน่ารักแล้วจีก็มาดิครับผมอิมอะบอกเลยว่าไม่กลัวครับ
นะคะ
เอาไปอะไรเนี่ยเตเขาจะเขาจะท้าพี่ที่หนึ่งอะ
ไม่ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้
พี่บอกว่าอิมน่ารักครับเจอคนได้แหละดูนะเดี๋ยวพี่จะยิงหัวดูใช่อิมน่ารักมากเลยครับ อ้าวโอ้แม่ง อะไรวะ
ได้
<laughs> ก็ตายแล้วเนี่ยเฮ้ยเตะมาเล่นกันพี่ดิพี่ไม่ไหวแล้วพี่ขอร้อน <laughs> กูเจออะไรแบบเนี้ยตลอดเลย <laughs> อันเล่นเล่นเล่นเกมเลย
เอาค่ะ เพื่อ
ไม่พี่อยากเห็นอิ่มเล่นกันจะ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
ต้องรีบเล่นรีบนอนเพราะว่าวันนี้นอนเร็วเจ็บนิ้วต้องรีบนวด
โอ้ยน้ำลายแม่แม่น้ำลายไม่ดิ
<laughs>
โอ้ยอย่ามาจ้า ไปไหนแล้ววะ พี่ทีมอย่าพึ่งอย่าก่อกวน
ก็เล่นดีเดี๋ยวพี่นวดให้
ไม่ ไม่ ดูทุกคนพี่ทีม
<laughs> รูปไหลรูปไหลอ๋อได้ที่หนึ่งนะแพ้แต้มลบมาหลายรอบแล้วเนี่ย
สมน้ำหน้า
เล่นดีๆที่หนึ่งด้วย
ยากอะ เอ้ยทำไมเก็บไม่ได้อะ อันนี้ เอาทำไมมันเก็บไม่ได้อะ <laughs> ไม่เอาแม่ง
<laughs> ไหวไหม กระโดดให้ได้นะกะกะแม่นแม่นกะแม่นแม่น มา โอ้ยสวยจัง <laughs> แล้วเตนถ้าเตนชนะเกมนี้นะพี่มีอะไรจะให้
อะไร
พี่จะไปอิ่มมือหนึ่งโอนสดกดเชื่อบัตรถั่วนะ แต่ว่าพี่ว่าอิ่มไม่น่าได้หรอกเพราะว่าพี่โดนตุ๋ยตายมาสามสี่รอบขนาดพี่ยังแตกเลยอิ่มไม่น่าได้อะ
แคมป์สิรออะไร
เอาแคมป์อะไรคนจริงก็ต้องเดินล่างเหมือนพี่
แล้วไงไม่ใช่คนจริง
เจอคนยาง เฮ้ยเอาเฮ้ยมีโคตรโหดเลยครับ
ว่าแล้วทำไมได้ยินเสียง
โอ้ยยังกันเล่นแรงยังกันแรงแกนเลยเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้
เกิน
พี่ต้องแจ้ง จี เอ็ม ไอ ดี พี่เล่นไม่ได้พี่แซดมากเฮ้ยเอาเหรอเฮ้ยสองแล้วเว้ย โอ้ยยัดเก้การดักปืน
อ้าวหาย
<laughs> เอาหาย อิ่มต้องเดินเข้าไปอีกที่รัก
เฮ้ยมันโดนโดนนะนี่วะ
ไม่มันไม่โดนมันบั๊กที่รักอิ่มต้องวิ่งตาม
ไม่มันเหมือนมีคนยิงอ่ะ เฮ้ยเห็นปะ สับสนปืน
โอ้นี่มันจะหนีอะมันมันมันโอ้โหดูดูมัน มันปีนต่อหน้าเลยวะ อันนี้มันคือการใช้แฟนเล่นนะครับทุกคน
เมื่อกี้อะไรนะถ้าเกิดอิมชนะคือหมื่นหนึ่งใช่ปะ
เอาให้มาชนะบอกให้พูดเกิดได้ยี่สิบสามคน
ท็อปสิบได้ปะ
ไม่ได้ต้องที่หนึ่งเท่านั้น พี่จะยอมอดข้าวทั้งเดือนเพื่อเปย์อิ่มไงสุดยอดปะ
เกิน
เออเอาไว้ในที่หนึ่งนะ ยิงไม่ไหวแล้วเนี่ยอิ่มยิง เอฟ ซี อ่ะเขาบอกเขามาหาแต่อิ่มไปยิงเขาอ่ะ
เฮ้ยมี
อิ่มยิง เอฟ ซี ตายอ่ะเนี่ยเนี่ยเขาจ้อให้ด้วย ยิงเท้าเลยที่รักยิงเท้าเลย <laughs> อะไรมัน <laughs> อิ่มยิงอะไรวะอิ่มอิ่มก็เล็งดิอิ่ม โอดเตงไม่โอ้ย โอ้เกินไปทุกคนดูดิครับดูช็อตเมื่อกี้ที่รักวงจะบีบ เอาวะทุกคนดูครับดูการแอบของอุ๋มอิ๋ม ปาดโอ้ลูดโอ้เกือบหมดแม็ก ที่รักจะวิ่งไหมที่รัก อิ่มแล้วมันตามหลังไปเอ้ยโดดอะไรวะน่ะโอ้โหทุกคนดูเดี๋ยวครับโคตรจีเนียสสุดๆไปเลย นี่มัน ไอ คิว ห้าพันเลยนี่นา
อยากหวานกันมากอิจฉาอ่า
อิ่มจะอิ่มลงไปอิ่มก็แตกหรอกจริง ไอ้เกินไปตายวะ ตายวอลเต็งโอ้ดูเลยครับโอ้จะได้ที่หนึ่งวะเนี่ยคน ปล่อยมันปล่อยมันมันตายแล้วมันตายแล้วตายหมดแล้ว
ตายวง
เดี๋ยววิ่งขึ้นเลยที่รัก
เฮ้ยมันยังไม่ตายอีกวะ
ผมบอกสเต็ปไงมันตายแล้วมันตายวงแล้วดูเขาเดินอะไรของเขาตายตายตายไม่ได้หรอกตังอะ อิ่มจะไปอยู่ไหนวงบีบยังเจ็บเลยที่รักตายโอ้หล่นละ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  หล่นละหล่นละตายตายหล่นแล้วหล่นหล่น
ตายวง
เอาหล่นเอาเอาหล่นหล่น โอ้ยไม่ตายวะเต็กตายเหอะจะได้ไม่เป็นภาระของพี่ทีม
ไอวอลวะ
ตุ้มแต่ตายเหอะ นี่เต็กก็จริงจังเกินไปอะที่รักอิ่มจะเอาเอาเอาไอวอลที่ไหนไปตั้งอะไรอันเดียวอะ
ยังไงมันต้องเข้าวงอยู่แล้ว
ถ้าอิ่มอยู่ตรงนี้วงแตกแล้วพี่บอกให้ เฮ้ย เอาไว้
เอ้า ทำไมวาร์ปวะ
ลุ้นเลยนะลุ้นไปลุ้นเสียตังค์ละ
อย่าอย่าอย่าทำให้หล่น
สู้ๆเต็งสู้ๆเอ้ย
พี่ดิว
สู้ๆเต็งมันมาแล้วระวังว่ามันจะต้นไม้เต็งอิ่มระวังอิ่มอิ่มไอ้วอลจะหมดหรือเปล่าอิ่ม เอาว่ะเอาว่ะอุ๋มอิ่มช้าว่ะ โอ้เกินไปนะ เกินไปอุ๋มอิ่มช้าว่ะ เฮ้ย เต็ง
โอ๊ย
เอ้ย โอ้เจ็บว่ากันเลย โอ้เต็ง
นะคะทุกคนบ๊ายบาย
ไม่เอาไม่ไป เออเต็งอย่าทิ้งกันอยู่กับพี่ก่อน
ปอยจับผม
อยู่อยู่กับพี่ก่อนอย่าเพิ่งไป ก็ร้องกราบเลย